สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับปิ่น ZJB นะคะ วันนี้ปิ่นจะมาเปิดคลังเสื้อผ้าแปลกๆของปิ่นนะคะ ที่เป็นคลังเสื้อผ้าที่คิดว่าคนอื่นเขาไม่ค่อยใส่กันแต่ว่าปิ่นก็ชอบซื้อเก็บเอาไว้นะ ก็คือที่เคยดูจากคลิปเปิดบ้านนะคะ ปิ่นจะมีที่เก็บเสื้อผ้าทั้งหมด 3 ที่ก็คือมีที่ในห้องนอน มีในตู้เสื้อผ้าในห้อง แล้วก็จะมีที่สตูดิโอนะคะ ก็เดี๋ยวไปไล่ดูเลยแต่ละที่ว่ามันเป็นเสื้อผ้าแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะจ๊ะ จะเปิดเฉพาะที่แปลกๆไม่แปลกเราไม่เปิดให้ดูค่ะ เริ่มจากชุดแรกนะคะ ก็คือชุดยูนิคอร์นตัวนี้นะ ซื้อมาในราคา 999 บาทที่ดองกี้นะคะดองกี้โฮเต้อยู่ตรงเอกมัยนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักมากคือเป็นชุดมัสคอตแบบนี้เลยนะคะ ส่วนรองเท้านี่ก็คู่ละ 200 นะคะ ซื้อที่สำเพ็งนะคะ เป็นรองเท้าหัวยูนิคอร์นซึ่งถามว่าใส่จริง ๆ ได้ไหมไม่ได้เพราะว่าอะไร หนักมากหนักทีนมากเดินแล้วสะดุดตลอดเวลาเลย ต่อไปก็จะเป็นหมวกนะคะ หมวกใบนี้เป็นหมวกที่ได้จากร้านเวิร์นเวอร์นะคะ เป็นร้านใน Instagram นะคะ ตรงน่ารักน่ารักแบบนี้คือร้านเขาก็จะมีของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอันนี้ทางเวิร์นเวอร์เขาก็ส่งมาให้ปิ่นนะ ปิ่นจะไล่ไปเรื่อยๆเลยนะ แบบว่าเจออะไรก็พูดอันนั้นเลยแล้วกัน นี่เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ Proudly Present มากนะคะ เป็นเสื้อขน fur นะคะ ของขวัญวันเกิดจากเพื่อนนะคะ ร้าน IG ชื่อ Wonderland Club นะคะ เป็นเสื้อน่ารักมากเดี๋ยวจะใส่ให้ดู มันก็จะออกมาเป็นเสื้อทรงประมาณนี้นะคะ ใส่ในไทยได้ไหมได้ ถ้าเราไม่แคร์ใครนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นของขวัญวันเกิดจากเพื่อนซื้อให้เหมือนกันนะคะปิ่นจะบอกว่าเวลาทุกคนซื้อของขวัญวันเกิดให้ปิ่นเป็นเสื้อผ้านี่ซื้อง่ายมากเลยมันแบบ เนี่ย อันนี้เป็นกางเกงยีนที่รักซื้อให้นะคะ จากร้าน Daddy and Academy Music หรืออะไรสักอย่างถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวขึ้น IG ชื่อร้านไว้ให้เหมือนกันนะ ตัวต่อไปนะคะ มันจะนีออนนิดนิดนึงนิดนิดนิดเดียวมั้งนิดเดียวหรือเปล่าวะ จะเป็นชุดคลุมประมาณนี้นะแบบ beachwear นิดนึงนะ ไปทะเล ตัวนี้ซื้อที่ Walking Street บางแสนนะคะ ตัวละ 300เกือบปีแล้วยังไม่มีโอกาสได้ใส่เลยทุกคนไม่รู้ว่าจะได้ใส่ตอนไหนนะ กับตัวข้างในนะคะก็จะเป็นชุดกระโปรง see-through บางเบาเดี๋ยวอุ้ยแม่ร่วงตัวนี้จากร้าน MNK ที่สยามนะคะ see-through สีรุ้งๆเหมือนกัน ก็ยังไม่ได้ใส่เลยเหมือนกันนะคะ คือจริงๆแล้วในตู้เสื้อผ้าในห้องนอนก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เป็นชุดใหม่ที่ยังไม่ค่อยได้ใส่ส่วนใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็อาริฟ้าซื้อให้นะคะ ก็เป็นเสื้อคลุมสีรุ้งนะ อันนี้ยังพอดูเป็นคนปกติหน่อยนะ มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็นเสื้อคลุมเหมือนกัน รู้สึกว่าจะซื้อเสื้อคลุมพวกนี้บ่อย แต่ก็แทบไม่ค่อยได้ใส่นะคะ ตัวนี้ก็จะสีเบาลงมาหน่อยหรือเปล่าวะ ตั้งใจว่าจะใส่ไปพัทยานะ มันก็จะมีความเลื่อมๆเล่นไฟนิดนึงนะคะ ตัวนี้ซื้อที่ร้าน MNK ที่สยามเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวปิ่นขึ้น IG ไว้ให้ปิ่นว่าคนคงสงสัยแล้วว่าร้านบ้าอะไรขายเสื้อผ้าแบบนี้นึกออกไหมของร้านเขาจะไม่ด่าแล้วใช่ปะหมวกที่ปิ่นชอบตอนนี้จะมีเป็นหมวกใบนี้นะสีโฮโลแกรมเหมือนกันนะคะ ตัวนี้คือรีฟาซื้อให้วันเกิดนะคะ จาก Topshop นะคะ มันก็ไว้กันแดดใช่ สีมันจะแบบแมลงทับหน่อยๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำกัน ซึ่งส่วนใหญ่เสื้อผ้าในห้องน้ำจะเป็นเสื้อผ้าที่ใส่ได้ในชีวิตประจำวันค่อนข้างมีความปกติกว่าเสื้อผ้าตรงนี้กับในสตูดิโอหน่อยนะคะ แต่เดี๋ยวไปดูกัน ในโซนของห้องน้ำนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าชุดทำงานของปิ่นมันก็เลยจะมีแบบชุดที่มันแบบปกติสีขาวสีเทาบ้างอะไรแบบนี้นะคะจะมีเป็นคลังรองเท้าเรามานั่งดูกันดีกว่า อันนี้คือคลังรองเท้านะคะถ้ารองเท้าที่แบบผิดปกติปิ่นก็ต้องมาแอบไว้ในนี้เพราะบางทีแม่ก็จะแบบ
ซื้อมาทำไมซื้อมาทำไมซื้อมาทำไมไม่ได้ใส่
ทำไมจะไม่ได้ใส่ทำไมจะไม่ได้ใส่ใส่ง่ายจะตายทุกคนก็ basic basic มันก็แค่รองเท้าส้นสูงนี่ทุกคนมันเป็นบัสไลเยียที่แบบถ้าเดินนะคะแล้วก็ จะมีแบบ ตากระพริบได้อะไรแบบนี้รองเท้าคู่นี้นี่หิ้วมาจากอังกฤษนะน้องชายซื้อให้ก็ตกคู่เป็นหมื่นอยู่เหมือนกัน
ความเก๋ของมันอยู่ที่ส้นด้วยทุกคนดูส้นมันจะแบบพลิกได้แบบว่าเราเล่นเป็นตัวรูบิกได้อย่างเงี้ยมันจะแบบพลิกเป็นตัวนั้นตัวนี้อะไรอย่างนี้เก๋ๆนะคะ
ก็จะมีรองเท้าแบบมุ้งวิงมุ้งวิงบ้างนิดหน่อยนะคะอย่างคู่นี้ก็จากร้าน Wonderland Club นะคะร้านของแพรรี่จะมีรองเท้าลำลองที่เป็นรองเท้าผ้าใบ คู่นี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะตัวนี้แบรนด์ Steve Madden นะคะตัวนี้ซื้อมาแล้วมันค่อนข้างเล็กนะแต่ด้วยความที่ว่าเขาไม่มีไซส์แต่ดีไซน์อย่างเงี้ยคือ มันต้องมีมันต้องซื้อเราก็เลยซื้อทางที่เราใส่มันไม่ได้แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเท้าเราจะหดแล้วเราจะใส่มันได้ อีกคู่หนึ่งที่ยังไม่ได้ใส่เลยเหมือนกันเพราะว่าปิ่นใส่แล้วปิ่นยังทรงตัวไม่ได้เนื่องจากว่ามันสูงมากคู่นี้เป็นรองเท้าของเจฟฟรีย์แคมเบลนะคะก็ดูจากส่วนสูงของส้นมันได้ก็ยาวเท่าหน้ารองเท้าที่สูงประมาณความยาวหน้าที่มันสูงไม่เท่าไหร่แล้วส้นมันลีบเล็กลงเหลือแค่นี้ทุกคนเวลาเราเดินมันเลยทรงตัวแบบค่อนข้างยากนะแต่ว่าหวังว่าสักวันหนึ่ง skill การทรงตัวปิ่นจะสูงขึ้นจนปิ่นใส่ได้นะปิ่นก็ซื้อมาไว้เผื่ออนาคตนะคะ ทุกคนคือดูเวลาเก็บเข้าตู้ดิมันเก็บไม่ได้เพราะมันสูงเกินไปนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคลังพวกเสื้อผ้าลำลองพวกชุดออกกำลังกายนะคะก็จะมีแบบเสื้อยืดก็จะเป็นเสื้อยืดธรรมดานะคะ หรือเปล่าแม่บ้านก็บ่นว่าน้องปีซื้อเสื้อที่มันปกติหน่อยได้ไหมพี่ลี่ไม่ได้อะไรเงี้ยลี่ระบา ผ้าส่วนใหญ่ที่แบบใส่ชีวิตประจำวันนะก็จะเป็นอย่างคอเต่านิดนึงนี่ก็คอเต่าคอเต่าซึ่งถามว่าร้อนไหมก็ร้อนนะแต่รู้สึกว่าชอบนะก็บางทีก็ทนร้อนไปทนร้อนไปนะ ช่วงนี้ก็คือเทรนสีเขียวนีออนกำลังแบบมานะปิ่นก็จะแบบ มีเสื้อผ้าอันนี้เป็นกระโปรงสีเขียวเสื้อเขียวซื้อมาพร้อมกันกะว่าจะ mix ด้วยกันได้แล้วก็แบบมีอีกตัวนึงเป็นเขียวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยกะว่าเนี่ย 3-4 ตัวเนี้ยวันหนึ่งเราต้องได้ใส่มันด้วยกันแล้วก็ล่าสุดปิ่นได้ใส่แล้วไปในงานซีโฟร่าแล้วปิ่นรู้สึกว่า mission complete ที่มันแบบแปลกๆอีกขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะมีเป็นกางเกงนะคะตัวนี้เป็นกางเกงเอวสูง ที่เวลาใส่คนเขาชอบบอกว่าเหมือนผ้าม่านอะปิ่นก็ไม่เข้าใจปิ่นก็รู้สึกว่ามันเป็นดีไซน์นะ เนี่ยมันก็จะมีพู่อยู่ข้างๆอะไรอย่างงี้นะแต่ถามว่าจริงๆปิ่นใส่เสื้อผ้าแปลกขนาดนั้นไหมปิ่นว่ามันก็ไม่ได้แปลกนะที่หลายๆตัวที่หยิบขึ้นมาปิ่นก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ใส่ได้นะ อันนี้จะเป็นกระโปรงตัวโปรดนะคะ เวลาใส่ไปชอบใส่ไปวัดนะคะ ตัวนี้ก็มีบางทีหลวงพี่ก็แซวว่าใส่ผ้าม่านมาละโยม
เวลาตอนฝนตกพ่อก็จะไม่ให้ใส่พ่อบอกเดี๋ยวฟ้าผ่าลูกอะไรอย่างนี้
ไม่ได้มีตัวเดียวนะแบบนั้นน่ะมีหลายตัว คล้ายๆกันนะจ๊ะก็จะประมาณนี้แหละนะคะสำหรับเสื้อผ้าในห้องน้ำนะเดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งก็คือในสตูดิโอของปิ่นนะคะ ว่ามาที่สตูดิโอนะคะ ตอนนี้ปิ่นอยู่ในสตูดิโอที่ปิ่นเอาไว้ถ่ายงานนะคะ จะมีมุมมุมหนึ่งนะคะ ที่เป็นมุมเสื้อผ้านะที่แบบปิ่นจะแขวนเก็บเอาไว้ ก็ยังมีที่เป็นลังอยู่ตรงนู้นอีก ไว้วันไหนก็คงจะต้องไปซื้อราวกับไม้แขวนเสื้อเพิ่มนะ ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อกันหนาวแล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่บ่อยๆนะคะนั่นแหละอย่างตัวนี้ก็จะมีอีกแล้วนะเป็น beachwear คือทำไมซื้อเยอะก็ไม่รู้เหมือนแบบบ้านอยู่ทะเลก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเที่ยวทะเลบ่อยปะวะแบบเสื้อคลุมนะคะก็มาหยิบซื้อจากร้านใน IG เหมือนกัน Black Velvet ใช่ Black Velvet นะคะ ก็จะเป็นปักเป็นใส่รุ้งเลื่อมๆแบบนี้แต่เวลาใส่คนเขาก็ชอบนึกว่าแบบจะไปอาบน้ำหรออะไรอย่างนี้เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อยืดที่เราชอบมาก ตอนใส่แรกๆพ่อบอกว่ามันดูไม่เรียบร้อยเลย เราก็ไม่รู้ว่าเสื้อยืดมันไม่เรียบร้อยตรงไหนนะ แล้วก็จะมีพวกสมาพันธ์เสื้อผ้าสายรุ้งทั้งหลายนะคะ อย่างก็จะมีเป็นเสื้อกั๊กตัวนี้ เป็นเสื้อกั๊กสีรุ้งนะ ตัวนี้ของ Topshop Sale อยู่ที่อังกฤษนะคะ หลายๆคนบอกว่ามันเหมือนผ้าเช็ดเท้า ไม่เข้าใจแฟชั่นเลยว่านะ ส่วนตัวนี้เป็น pre-order มาจากแบรนด์ใน IG ที่ชื่อ thebonbonjar นะคะ ก็เป็นเสื้อที่ปิ่นว่าเฮ้ยมันเก๋มากทุกคน แต่ว่าบางคนก็บอกว่ามันเหมือนผ้าเช็ดเท้ากับเหมือนไก่แจ้เก๋ของมันคือเนี่ย พอเราใส่เข้าไปแล้วใช่ไหมคะ มันจะมีรูให้นิ้วโป้งออกมา นี่ตรงนี้นิดนึง เนี่ยแหละแค่นี้ไม่มีอะไรเลย แล้วก็จะมีเสื้อลำลองใช่เสื้อฟุตบอลหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันคือเสื้อสไตล์อะไรปิ่นก็ไม่รู้เหมือนกัน ปิ่นเจอมันขายอยู่ข้างถนนปิ่นก็ซื้อมา ลุงคนนี้เป็นใครปิ่นก็ไม่รู้จักนะ นี่จนทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่เลย คิดว่าวันหนึ่งคงได้ใส่เหมือนกัน มันก็ดูแบบเฮ้เฮ้เฮ้โย ก็จะมีแปลกๆบ้าง บางตัวก็รู้สึกว่าซื้อมาวันหนึ่งคงได้ใส่ อันนี้เป็นชุดที่ซื้อจากเวียดนามนะคะ จริงๆแล้วมันจะมีหมวกของมันที่เป็นเหมือนโดนัทอันใหญ่ๆครอบหัวด้วยนะ ก็คงได้ใส่แหละ แต่ยังไม่รู้วันไหน แต่มันต้องมีสักวัน ไม่ค่อยมีอะไรมาก อันนี้ก็ชุดออกงานธรรมดานะคะ เวลาปิ่นใส่ชุดเลื่อมๆปิ่นรู้สึกว่ามันนำโชค อันนี้ชุดออกงาน อันนี้ก็ชุดลำลองอยู่บ้านฮิปโยฮิปโย นี้ก็จะเป็นเสื้อโค้ทหรือบางคนเรียกว่าเสื้อคลุมอาบน้ำ ตัวนี้ซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ เป็นมือสองวินเทจ ก็ยาวเกินตัวปิ่นไปนิดนึง ก็คิดว่า เดี๋ยววันนึงกินนมสูงก็คงได้ใส่ วันนี้เราพูดคำว่าก็คงได้ใส่ไม่รู้กี่ทีแล้ว มันเหมือนเป็นการแบบหลอกตัวเองไปวันๆขายฝันนะคะอันนี้เคยใส่ไปเที่ยวทะเลแล้ว แล้วก็พอลงน้ำไปอีขนพวกเนี้ย อมน้ำสุดๆ หนักสุดๆเลยดูดิ ตัวนี้ซื้อมาจาก Black Velvet เหมือนกันนะคะ ร้านเดียวกับตัวกำมะหยี่สีรุ้งเมื่อกี้นี้นะ ที่เหลือก็จะเป็นแบบพวกอ c เซสซอรี่นิดๆหน่อยๆ คือปิ่นก็จะมีพวกของเล่นที่เป็นเหมือนแบบของที่ก็คงได้ใส่อะเยอะมากๆเลยนะ แล้วมันก็จะยังมีแบบพวกคลังแว่นพวกอะไรที่แบบอยู่ในคอนเซปต์ก็คงได้ใส่สักวันเต็มไปหมดเลยนะมงกุฎคาดผมอะไรอย่างนี้นะก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลังเสื้อผ้าแปลกๆของปิ่นนะคะก็ เจอแว่นแป๊บนึง ใส่ไม่ได้เหมือนกันนะเป็นแว่นตาว่ายน้ำเด็กแต่รู้สึกว่ามันน่ารักดีก็เลยซื้อไว้เผื่อวันหนึ่งปิ่นมีลูกลูกปิ่นก็คงได้ใส่น่ารักมากเลยทุกคนดูมันมีความแบบมีเพชรรอบกรอบแล้วดูสายมันอะไรเงี้ย ใช่ไหมก็ สำหรับใครที่อยากให้ปิ่นเปิดดูสตูดิโอเปิดกลุ่มเปิดอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยเผื่อปิ่นเปิดอะไรอีกแล้วก็จะมาได้ดูพร้อมๆกับคนอื่นนะคะไม่ตกหล่นนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ วายสวยมากไปค่ะ